ลากจูงหรือทำผ้าห่มเนี่ยเป็นเป็น เป็นกำแพงใน ม้วนเป็นที่มือจับได้เข้าใจไหมครับ สามารถยกดึงขึ้นมาได้ นะครับหรือถ้ามีผู้ป่วยสามคนเอ้โทษมีผู้ผู้ช่วยเหลือสามคนนักเรียนก็สามารถช่วยเขาในรูปแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ เข้าด้านข้างจับที่คนที่อยู่ศีรษะจับท้ายทอยนะครับแล้วก็เอามือไปช้อนที่ลำตัวแล้วยกขึ้นแล้วก็เดินไปส่งโรงพยาบาล แต่ถ้ามันเป็นระยะทางไกลๆนักเรียนจะเข้าช่วยเหลือเขาเนี่ย มันต้องใช้การเคลื่อนย้ายที่ไกลขึ้นนักเรียนก็ใช้ในการแบกหามการแบกหามนักเรียนมันมีท่าดังต่อไปนี้ครับครูจะให้นักเรียนดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน การทำเปหามครับทำอย่างนี้ เกิดศึกสงครามหรือเกิดไฟไหม้นักเรียนต้องการเปมากขึ้นนักเรียนก็เอาไม้ยาวท่อนยาวเนี่ยสองท่อนมาแล้วก็เอาผ้าห่มเนี่ยพาดไว้ตรงกลางแล้วก็พับทบหนึ่งทบแล้วก็พอพับทบเสร็จก็เอาไม้ ท่อนยาวท่อนที่สองเนี่ยวางไว้บนผ้าห่มเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วก็พอช่วงที่สามก็เอาปลายผ้าห่มเนี่ยทบกลับขึ้นมาเพื่อให้น้ำหนักตัวคนเนี่ยกดลงไปเพื่อล็อกผ้าห่มไม่ให้มีการเคลื่อนเคลื่อนที่เข้าใจไหมครับไม่มีการเคลื่อนย้ายของผ้าห่มมันจะล็อกแน่นแล้วสามารถทำเป็นเปได้ไหมครับได้หรือไม่นั้นก็ผ้าขม้าของนักเรียนก็ได้ผูกทำเป็นเปก็ได้ได้เหมือนกันโอเคนะครับ แต่ถ้าการเคลื่อนย้ายเขายกมาจากภาพแรกแล้วนักเรียนก็เข้าสู่กระบวนการการเคลื่อนย้ายอย่างนี้แหละครับได้เปเสร็จเอาคนมาวางแล้วก็เดินทางไกลได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนักเรียนครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเนี่ยคือวิธีเบื้องต้นที่นักเรียนควรจะรู้อ้าวต่อไปครับนักเรียน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมีอีกนะครับ แจ้งสภาพผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุให้ได้ ตรงนี้สำคัญนะครับเวลาแจ้งเหตุ เขาโดนอะไรกันแน่เป็นอย่างไรนักเรียนต้องแจ้งสภาพของผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุได้เขาเจ็บตรงไหนบ้างนักเรียนประเมินให้ได้ครับพอเราประเมินได้ต่างๆเหล่านี้แล้วนักเรียนสามารถดูแลผู้ป่วยคนนั้นได้นะครับดูแลผู้ป่วยคนนั้นได้ ว่าสภาพของผู้ได้รับอุบัติเหตุนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แจ้งสภาพของผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ย แจ้งให้คนอื่นทราบนะครับแจ้งให้คนอื่นทราบอ่ะมาดูภาพภาพนี้ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ภาพของกระดูกที่นักเรียนเห็นนะครับนักเรียน นักเรียนมองเห็นชัดไหมครับ อ่าครูให้นักเรียนเห็นดูนิดนึงกระดูกเนี่ยเขาจะมีแตกอยู่สามแบบ นะครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยเขาเขาเรียกว่ากระดูกหักแบบสามัญ ก็คือกระดูกหักท่อน ถ้าเป็นภาพที่สองเขาเรียกว่ากระดูกหักแบบแผลเปิดกระดูกแบบปากปากปลาฉลาม กระดูกพวกนี้จะหักแทงทิ่มมาทะลุผิวหนังเช่นมีการหกล้มแล้ววางมือลงไปกระแทกอย่างรุนแรง อย่างนี้หัวไหล่หลุดแล้วกระดูกอาจจะหักได้แต่ภาพแรกอาจจะโดนตีหกล้มก็ได้ นะครับแต่ภาพที่สามเขาเรียกกระดูกหักแบบแตกย่อย เป็นชิ้นเล็กๆสิ่งอาการเหล่านี้นักเรียนต้องใช้การประคองแล้วส่งโรงพยาบาล นะครับต้องส่งโรงพยาบาล การหักกระดูกอย่างนี้นักเรียนต้องเข้าใจธรรมชาติของการหักห้ามพากระดูกกลับเข้าที่เดิม ให้คงสภาพกระดูกของตรงนั้นเอาไว้โดยการยึดอวัยวะตรงนั้นไว้กับร่างกายหรือไว้กับวัตถุที่สามารถยึดแน่นได้เข้าใจไหมครับจำครูไว้นะ ไปดูพร้อมกันครับ ถ้าเป็นตำแหน่งที่หักเนี่ยเช่น ตำแหน่งที่หักนะครับครูจะพาไปดูนะครับตำแหน่งที่หัก เช่นที่นิ้วมือ นะครับที่นิ้วมือนักเรียนก็เอาไม้ไอศครีมของนักเรียนนั่นแหละหรือปากกาก็ได้มาพันกับผ้าไว้ นะครับเพื่อไม่ให้นิ้วนั้นมันขยับแล้วคงตัวพาไปส่งโรงพยาบาลเช่นเพื่อนวิ่งรอมือนั่งอยู่วางเท้าเพื่อนวิ่งเอาเท้ามาเหยียบนิ้วหักเลย นะครับหรือเอาไม้ตีกันแล้วมาโดนนิ้วเราหักอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้นะครับส่งไปทั้งอย่างนี้ไม่ใช่ห้อยนิ้วดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเดินไปโรงพยาบาล ประการที่สองถ้าเป็นที่ต้นแขนเนี่ย นักเรียนจะไปโรงพยาบาลเนี่ยนักเรียนใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ นักเรียนจะใช้ผ้าสามเหลี่ยมก็ได้หรือใช้ ชายเสื้อของนักเรียนเนี่ย ทบกลับขึ้นมาแล้วเอาเข็มขัดติดก็ได้เข้าใจไหมครับ หรือถ้าหาอะไรไม่ได้ก็เอาเข็มขัดของนักเรียนแหละคล้องแล้วรัดสองทบก็ได้เข้าใจไหมครับ นะ แต่ถ้ามันรุนแรงมากๆเดินทางไกลมากๆมีการเคลื่อนย้ายที่อาศัยระยะทางเนี่ยนักเรียนก็ไปแบบนี้เลยครับ หาท่อนไม้ประกบด้านข้างแขนซ้ายขวาหาผ้าเศษผ้ามาผูกเป็นเงื่อนพิรอดหลังจากผูกทั้งต้นแขนและปลายแขนเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็ประคองโดยผูกผ้าสามเหลี่ยมยึดแน่นกับไว้ร่างกายห้อยเอาไว้อย่าให้มือเนี่ยอยู่ต่ำกว่าหัวใจมากนักให้อยู่สูงกว่าหัวใจเอาไว้เพราะเลือดที่ฉีกขาดออกมาเนี่ยจะลดปริมาณการไหลออกจากร่างกายเข้าใจไหมครับถ้าเป็นบาดแผลที่ขาถ้าเลือดมันไหลรุนแรงมากนักเรียนก็ยกขาสูงกว่าอะไรไว้ครับหัวใจ เข้าใจไหม นะมันจะได้ไม่ไม่ใช่เดินคือถ้านอนไปโรงพยาบาลนี่แหละถ้าเป็นมือขาดนักเรียนก็ยกมือข้างนั่นแหละไว้สูงกว่าหัวใจแล้วก็รัดขันชะเนาะนะครับนี่คือวิธีปฐมพยาบาลแต่ถ้าเป็นส่วนขานะครับถ้าเป็นส่วนขาเขาจะต้องทำกันอย่างนี้ครับนักเรียน ถ้าเป็นส่วนขานะครับนักเรียนลองดู ถ้าเป็นที่ขาเขาจะเอาแผ่นไม้วางอย่างนี้เลยครับประกบรัดหาแผ่นไม้อะไรก็ได้ทำอย่างนี้เราผ้ารองพื้นไว้ไม่ให้เกิดการเสียดสีของเนื้อนะครับ จบไหมครับ จบนะ อ่ะไปดูภาพต่อครับ สมมุติว่าถ้านักเรียนเจอสภาพของผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุดังต่อไปนี้อ่ะไปดูพร้อมกัน เช่น ผู้ป่วยถูกแทงเลือดไหลไม่หยุด หมดสติเป็นลม นักเรียนทำไงครับ ทำไง ถ้าเป็นนักเรียนทำไง กินยาพิษเข้าไปเกิดการอาเจียน นักเรียนบอกว่าเคยเรียนมาว่าคุณสมศักดิ์เคยบอกว่าถ้าคนกินยาพิษเข้าไป ถ้าเป็นสารพิษ ถ้าเป็นสารพิษ นักเรียนต้องลดการการดูดซึมของกระเพาะและลำไส้ นักเรียนก็บอกว่าให้กินไข่ขาวเข้าไป กินน้ำมันหมูเข้าไป กินถ่านเข้าไป เข้าใจไหมครับ กินเข้าไปเพื่อลดการดูดซึม ถ่านคาร์บอนที่หุงข้าวก็กินเข้าไปได้ไข่ขาวก็กินเข้าไปได้ถ้ามีไข่แดงมันอาเจียนไหมครับอาเจียนถ้ากินไข่ขาวแล้วมันอาเจียนไหมไม่อาเจียนไม่ขย้อนแต่ถ้าตีไข่แดงเข้าไปอาเจียนทุกรายครับ กินไข่ขาวเข้าไป กินอะไรเข้าไปอีกครับนักเรียน กินนมได้ไหมครับกินนมได้ไปเคลือบนั่นคือสิ่งที่ที่นักเรียนพอปฏิบัติได้แต่ถ้าเป็นกรดและเป็นด่าง ห้ามทำให้อะไรครับ อาเจียนเช่นน้ำกรด หรือเป็นด่างกินเข้าไปเพราะมันจะทำลายเนื้อเยื่อต่างๆที่ย้อนกลับขึ้นมา โอเคนะ นั่นคือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนะครับแต่ถ้าเป็นเลือดไหล แต่หัวใจเขาทำงานการหายใจเขาทำงานอยู่ นักเรียนก็ปฐมพยาบาลเลือดก่อน นะครับถ้ามันเลือดไหลนะครับไหลไม่หยุดถ้าเป็นเลือดไหลพุ่งคือเส้นเลือดอะไรครับ เส้นเลือดไหลสอนไปแล้วสัปดาห์ที่แล้ว ครูรู้แล้วแหละเส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดแดง ถ้าเลือดไหลรินเป็นเลือดเส้นเลือดอะไรครับ เส้นเลือดดำถ้าเป็นเลือดซึมเป็นเส้นเลือดอะไรครับ เส้นเลือดฝอยจำหลักตรงนี้เอาไว้นะแต่ถ้าเป็นของมีคมแทงหรือของอะไรปักไปที่ร่างกายต้องดึงออกไหมครับ ต้องดึงออกไหม ไม่ต้องดึงออก ถ้าดึงออกแล้วเกิดภาวะตกเลือดได้ไหมครับ ตกเลือดได้เอาไปประคองเอาไว้ว่าอย่างนั้นไปเช่นถ้าไปชนราวบันได ราวบันไดเป็นเหล็กท่อนยาวประมาณสามเมตร มันปักไว้ที่หน้าอก นักเรียนก็ต้องหามขึ้นรถไปทั้งสามเมตรนั่นแหละครับ พอนักเรียนชักออกแล้วมันไม่รู้มันจะโดนอวัยวะอะไรบ้างเข้าใจไหมครับลำไส้โดนอะไรบ้างแต่ถ้าสามารถตัดออกได้ใช้ใบเลื่อยตัดออกผู้ป่วยไม่เจ็บทรมานมากนะก็ตัดออกเพื่อไม่เกะกะในการเคลื่อนเคลื่อนย้ายเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเคลื่อนย้ายได้ ก็ไปแต่ถ้าเคลื่อนย้ายไม่ได้เขาปวดก็ไม่ต้องตัดก็ส่งอย่างนั้นแหละเคยมีเหตุการณ์ที่ชะอำครับ ขับรถยนต์นี่แหละลงข้างทางโดนราวเหล็กครับทิ่มตั้งแต่ก้นเป็นสู่ทะลุที่ไอ้ชายโครงข้างบนนะครับตรงไหปลาร้าหามเหมือนไก่ย่างถูกเผาเลยหามไปอย่างนั้นปัจจุบันนี้ก็รอดตายนะครับแต่ถ้าไปดึงออกแล้วตายไหม ตายครับเห็นไหมเนี่ยคือสิ่งที่ครูอยากบอกนักเรียนนะครับ อ่ะทีนี้ครูจะพานักเรียนไปดูตรงนี้ไม่ต้องตกใจเพราะเดี๋ยวเราจะเรียนรู้การปฐมพยาบาลเพิ่มเพิ่มมากขึ้น ได้ความรู้แล้วก็จดไว้บ้างนะอย่าฟังเพลินนะครับ อ้าวไปดูตรงนี้ครับ ถ้านักเรียนเช็คเป็นระบบแล้วเนี่ยนักเรียนดูประเมินผู้ป่วยแล้วเนี่ยทั้ง